ถ้าพูดถึงหมู่บ้านคีรีวงศ์ท่านนึกถึงอะไร นึกถึงหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่สะท้อนถึงสายใยการอยู่ร่วมกัน ระหว่างชุมชน สายน้ำ และธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน หรือแหล่งที่มีอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทย ที่นี่นอกจากความงดงามทางธรรมชาติแล้ว ยังมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกมากมาย คีรีวงศ์ชุมชนแห่งพุทธบารมี หลวงพ่อเถื่อนและลูกสวาทมนตราแห่งรักเมตตามหานิยม เสียงฟ้าแลบ ฟ้าร้อง พายุ น้ำป่าไหล เรื่องแรก พุทธบารมีหลวงพ่อเถื่อนเล่ากันว่าเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่จากพายุใหญ่ที่โหมกระหน่ำภาคใต้น้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลวงมาสู่ใจกลางหมู่บ้านคีรีวงศ์พื้นดินเดิมเป็นที่ตั้งหมู่บ้านโรงเรียนและวัดกลายเป็นเส้นทางไหลของน้ำจนเกิดเป็นคลองขนาดใหญ่เกิดความเสียหายกับหมู่บ้านบ้านเรือนสูญหายพังทลายไปกับสายน้ำผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งการเกิดภัยพิบัตินี้ชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งบุกรุกป่าเขาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเทือกเขาหลวงที่ชาวบ้านนับถือคือปู่เจ้าอินทเรศซึ่งชาวบ้านที่ไปทำสวนคนเดินป่าจะบูชากราบไหว้ท่านเป็นประจำท่านจะเป็นผู้ปกป้องดูแลให้ความปลอดภัยเมื่อมีคนบุกรุกป่าเขาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเกิดอาเพศเกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ฝนตกหนักเจ็ดวันเจ็ดคืนดินถล่มภูเขาถล่มต้นไม้ใหญ่โค่นล้มกลายเป็นทะเลทรายชาวบ้าน สามร้อยถึงสี่ร้อย ครัวเรือนได้รับผลกระทบเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก จากภัยพิบัติในครั้งนั้น มีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านคือวัดคีรีวงศ์ที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านเป็นวัดเดียวที่รอดพ้นภัยพิบัติโดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีพุทธคุณของพ่อท่านเถื่อนเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ในสมัยนั้นซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสและศรัทธาของชาวคีรีวงศ์เพราะพรที่ท่านได้ให้ครั้งเมื่อยังมีชีวิตทำให้ชาวบ้านประสบผลสำเร็จตามที่หวังหลายต่อหลายคน
คือจริงๆก็คือหมู่บ้านชุมชนคีรีวงศ์นี่ครับประกอบโดยคือเมื่อก่อนเป็นเป็นหมู่เดียว เขาเดียวไกลจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชประมาณสามสิบกิโลนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้เขาเรียกว่าในการสัญจรไปมาติดต่อโลกภายนอกโดยใช้เรือเนื้อ นะครับ เรือเนื้อไม่มีถนนหนทาง ทีนี้ก็ในตำบลกับแต่ว่าในวัดคีรีวงนี้มันทุดมันอยู่คุ้นน้ำก็เรียนเนื้อน้ำ ตอนนั้นก็มีเจ้าวัด ก็มันมีพอฐานนุนและก็พอฐานเทือน ที่สุดก็คือในการเขาเรียกดูแลในการบิดวัดตรงนั้นก็คือใน ปีนั้นคือเขาเรียกว่า ว่างเจ้าวัดอยู่ที่วัดคีรีวง เลยก็เจ้าคณะ เขาเรียกว่าได้ ให้พอฐานเทือนนะครับ คือเป็นพระปลัดเทือน มาเป็นเจ้าวัดวัดคีรีวงนะครับ และก็ได้บูรณาวัดได้ บูรณาวัดได้สร้างโรงเรียนนะครับ นอกนั้นก็ในเรื่องของช่วยเหลือชุมชนชาวบ้านนี่ก็ ในเรื่องของเขาเรียกว่าเวลาชาวบ้าน เกี่ยวกับวงการแพทย์เขาเรียกเจ็บไข้ไม่บายมันไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีสาธารณสุขแต่ฐานนี้เป็นพระที่เรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพร นะครับที่พอชาวบ้านเดือดร้อนขึ้นมาเจ็บไข้ไม่บายนี้จะมาห้าปฐานก็พากันมาเลย ฐานก็กำหนดยาสมุนไพรต่อมให้ และก็ให้ไปตรงนี้ในในก็ถึงที่นี้เคารพนับถือฐานปฏิบัติ เขาเรียกตามวินัยตาม เขาเรียกว่ามาตรฐานตรงนั้นคือเคารพนับถือของชาวบ้านตรงนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ ในในสมัยที่ฐานเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับ
ต่อมาเมื่อท่านมรณภาพ ชาวบ้านยังคงไปกราบไหว้บนบานศาลกล่าว และขอพรจากท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการขอบุตร เล่ากันว่า คู่สมรสหลายคู่แต่งงานแล้วไม่มีบุตร หรือมีบุตรยาก ไปขอพรจากพ่อท่านเถื่อน จากนั้นก็ตั้งครรภ์มีลูกสมปรารถนา ก็กลับมาแก้บนกับท่าน โดยการทำบุญตามจิตศรัทธา ด้วยดอกไม้ ธูปเทียน บูชาพ่อท่านเถื่อน และการหยอดตู้ทำบุญ ที่ภาษาใต้เรียกว่า หยอดโกลง เพื่อเป็นการแก้บนตามที่ขอ
ค่ะตอนพ่อกับแม่ได้แต่งงานกันพอแต่งงานเสร็จพ่อก็จะ บุญพอฐานเตือนว่า ถ้าแม่ตั้งครรภ์ ค่อยมีลูกแฝด แต่พออยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแม่ก็ได้ตั้งครรภ์จริงแม่ก็ไปหาหมอ พอหมอสาวออกมาผลปรากฏว่าแม่ตั้งครรภ์แฝด อยู่โรงพยาบาลมาสามคืนแม่ก็กลับมาบ้าน พอเด็กถึงบ้านพ่อก็ได้ไปทำตามสัจจวาจากับที่ได้พูดกับพ่อฐานเตือนไว้ว่าถ้าเด็กกลับบ้านวันไหนพ่อจะไปทำตามคำพูดคือโดยการใส่กรงพ่อฐานเตือนแล้วก็ไปจุดลูกประทัดหน้าวัดคีรีวงศ์ค่ะ
เรื่องที่สองลูกสวาทมนตราแห่งรักเมตตามหานิยม ลูกสวาทเป็นหนึ่งในพันไม้ที่พบมากในเขาหลวงเมื่อออกผลสุก ผู้คนมักนิยมนำเมล็ดไปทำพิธีกลายเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม หรือมักเรียกว่าลูกสวาทคนสมัยโบราณนิยมพกลูกสวาทติดตัวไว้เพราะเชื่อว่าจะให้ผลด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมมีแต่คนรักใครนอกจากนี้ยังมีคนบางกลุ่มเชื่อว่าลูกสวาทเป็นวัตถุอาถรรพ์มีฤทธิ์ในตัวหากนำไปให้อาจารย์ผู้มีวิชาอาคมปลุกเสกหรือลงอาคมก็จะยิ่งทำให้ลูกสวาทเหล่านั้นมีฤทธิ์ในทางมหาเสน่ห์มากยิ่งขึ้นแก่ผู้ครอบครอง ลูกสวาทสียาตรา ลูกสวาทสียาตรา ยังเป็นคำที่ใช้เรียกเด็กชายที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่อุปการะเป็นบุตรบุญธรรมลูกสวาทเหล่านี้จะมีลักษณะต่างจากเด็กวัดทั่วไปคือจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีมีการแต่งตัวใส่เครื่องประดับให้แก่ลูกสวาทเพื่อโอ้อวดบารมีแข่งกัน ชาวบ้านคีรีวงศ์จึงนำลูกสวาทที่เก็บจากในป่าเทือกเขาหลวงนำมาทำเป็นเครื่องประดับสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือโดยมีความเชื่อว่าคนที่มีลูกสวาทติดตัวจะให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นสิริมงคลต่อผู้พกพาวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวลูกไม้คีรีวงศ์ จึงได้นำลูกสวาทมาทำเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้
ครับลูกสวาทพกติดตัวแล้วจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำมาค้าขายดีเป็นมงคลนะครับ อยู่กับบ้านกับเรือนก็เป็นมงคลอยู่ในรถก็เป็นมงคลนะครับแล้วถ้าอยู่ในร้านค้าร้านขายก็จะค้าขายดีนะครับ คาถาภาวนาบูชาลูกสวาทนะครับต้องท่องนะโมก่อนนะครับสามจบนะครับแล้วก็ตามด้วย พามานาอุกสะนะทุ
หมู่บ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีความอบอุ่นของชุมชนท่ามกลางภูเขาและสายน้ำธรรมชาติยังมีสิ่งรอให้ท่านมาค้นหาในความเชื่อความศรัทธาในชุมชนแห่งนี้มาแล้วหลงรักมากกว่าเดิม